มาเด้อมากินข้าวนำกันมื้อนี้ ลาบบักหอยเชอรี่ กับกะเพราเชอรี่แล้วก็ทอดไก่แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันนี่ ป้าก็มาฮอดเมืองชลแล้วลูกเฮ็ดกับข้าวให้กิน เนี่ย ขาดบ่ได้คือบักหอยเชอรี่ยังมื้อใดสิหมดดอกกินไปเรื่อยๆ นี่ล่ะ ยังบ่ทันได้ตักข้าวอยู่ ดูหน้าตามันนี่ผัดกะเพราลูกชาย ก้อยบักหอยนี่คือลูกไผ่เฮ็ด ทอดไก่กับลูกชาย มื้อนี้ เขาพิเศษแรงเห็นแม่มาเขาเฮ็ดกับข้าวให้กินทั้งลูกไผ่ทั้งลูกชาย มากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆ ผักเขาก็สิมีผักอิหยังแหน่ ผักกวางตุ้งบ่ ชะอม ชะอมก็บ่ได้เอามาอยู่ในตู้เต็มหลงชะอม เก็บไว้ในตู้เต็มตู้
ก็เห็นอยู่ เห็นในต้นมันสิเก็บมันบ่เก็บ
ก็บ่เก็บ
เก็บยาก
แม่ก็ลืมเอามาอยู่ในตู้เย็นแม่เก็บไว้ว่าสิเอามาเฮ็ดกับข้าวกินนี่ล่ะ ตักข้าวใส่ถ้วยติล่ะ เขาไปไสลูกชายอาบน้ำบ่ เสร็จเรียบร้อยลาบลาบบักหอย กับกะเพราบักหอย กินจั่งซี้ล่ะกินง่ายง่ายกัน พาลูกพาเต้ากินไป หม้องนั่งกินข้าวก็นั่งกินจั่งซี้ล่ะกินแบบบ้านบ้านเราเนาะเราก็บ่มีอิหยังดีกว่านั้นเราก็กินจั่งซี้ล่ะ ตักข้าวใส่ไป อืม
น้องพลอยเอาช้อนมา ไม่ได้เอาช้อนมาเหรอ
พู้นช้อนในตะกร้าเต็มอาญะอยู่
เอา เดี๋ยวเมือง
อืมหอมติข้าวมีเมือง ให้ลูกไผ่เขาตักข้าวให้กิน มื้อนี้ก็สิพิเศษแหน่จักหน่อยมาหาลูกหาเต้า จักปีแล้วป้าบ่ได้มาหาลูก หลายเดือนอยู่เดะบ่ได้มา คันแม่นร้านบ่ปิดก็บ่ได้มาดอกร้านเพิ่นปิดก็เลยได้มา เขาก็อยู่แต่พวกเขาป้าก็อยู่แต่ร้านอาหารพู้นล่ะ อืม นี่ได้มาอยู่นำลูกก็ดีใจอยู่สำบายใจ
คอย
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อยู่จั่งซี้ล่ะหม้องอยู่บ้านเช่าเพิ่นเนาะเราบ่ได้อยู่บ้านเราเอง อยู่บ้านเช่า อยู่จั่งใดก็อยู่ไปให้มันอยู่ดีคือจั่งบ้านเรามันก็อยู่บ่ดีดอก สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ป้าแหน่เด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย